สวัสดีครับこんばんは皆さん元気ですか <laughs> はい、久しぶりですก็วันนี้มา ล่ามไปเรื่อยนะครับของเราเดี๋ยวมาคุยเรื่อง ไม่รู้เรื่องครับ มันจะแปลยังไง ก็ไม่ต้องแปลครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับ คือ เวลาเราเอ่อล่ามล่ามใหม่ ล่ามใหม่หรือ เอ่อเพิ่งเปลี่ยนงานใหม่ อะไรเงี้ยครับแน่นอนว่าเราไม่มีทางที่จะรู้เรื่อง งาน ที่เราเข้าไปใหม่ละมันจะต้องศึกษามันจะต้อง มีการสอนงานมีการเทรนนิ่งมีอะไรหลายๆอย่างซึ่ง อันเนี้ย มันก็เป็นปกติที่ควรจะบีบให้ล่ามฟัง นะครับ ว่าไม่ว่าจะ สมมุติว่า มันจะเจอกรณีอย่างนี้ครับผมเจอบ่อยครับสมมุติว่า ย้ายงาน หรือไม่ก็ ถูกเรียกให้ไปช่วยงาน แผนกต่างๆเนี่ยครับมันจะอยู่ดีว่า อยู่ดี อ่ะคุยเริ่มคุย start meeting ก็เขาพูดไปพูดพูดพูดเราก็แบบ เรื่องอะไรวะ นึกอยู่ในใจอ่ะ อี อีหยังวะเงี้ยใช่ไหมครับ ก็คือ ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้าเราเจอแล้วมันแปลไม่ได้ เราก็บอกว่าไม่รู้เรื่องครับแปลไม่ได้อ่าเราบอกงี้ใช่ไหมเราก็แบบเฮ้ยรอดแล้วไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ คือ เดี๋ยวญี่ปุ่นหรือเดี๋ยวคนไทยก็จะบอก เอ้ยไม่เป็นไรแปลไปก่อนนั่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 นแน่ ใช่ไหมแปลไปก่อนเดี๋ยว stop ครับทุกท่านท่านที่ไม่ใช่ล่ามแล้วทำงานกับล่าม stop ก่อนครับ แปลไปก่อนเนี่ย เดี๋ยวบรรลัยมันจะเกิด นะครับ ก็ <coughs> การที่เขาเรียกอะไรล่ะการที่คนกลางหรือคน คนสื่อสารคือล่ามนั่นแหละครับ คนที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างคนไทยกับคนญี่ปุ่นเนี่ย การที่คนกลางเนี่ยเขาไม่เข้าใจ มีผลอะไรบ้าง แปลผิด สื่อผิด สิ่งที่ญี่ปุ่นหรือคนไทยอยากพูด มันจะไม่ได้รับการถ่ายทอด ให้อีกฝ่ายหนึ่งครับเข้าใจ ตาม ตามสิ่งที่เขาอยากจะสื่อ พอเข้าใจไหมครับ ไม่ ล่ามไม่ใช่วุฒิแปลภาษานะครับ มันจะมี อี พี ก่อนหน้านี้มันจะมีล่ามไม่ใช่วุฒิแปลภาษา ไม่ใช่ว่าทุกคนมาถึงพูดพูดปุ๊บล่ามแปลได้ทุกอย่าง ไม่ใช่ครับ ใจเย็นครับ ไอการที่บอกว่าล่ามไม่โอ้ยล่ามบอกว่าอุ้ยไม่รู้เรื่องเลย เอ้ยไม่เข้าใจแปลไม่ได้ กลัวแปลผิด เอ้ยแปลไปก่อนอย่าครับ stop เลยอย่า ถ้าคุณไม่อยากทำให้งานวุ่นวายยุ่งยากนู่นนี่นี่นั่น หยุดครับ หยุดให้ล่ามใหม่ หยุดให้ ล่ามที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยมาถึงมาแปลเลย หยุดครับ คุณจะทำร้ายล่ามทางอ้อม จริงๆ คุณจะทำร้ายล่ามทางอ้อมล่ามบางคนเขามีประสบการณ์หรือแบบเจนจัด เอออันนี้ไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นล่ามใหม่ น้องใหม่เพิ่งจบมาหรือการเปลี่ยนงาน เข้ามาเนี่ย เอ้า test ซิไหนแปลซิคือแบบ เฮ้ย เราก็แปล อันนี้ลูกค้าไม่ได้ ลูกค้าบอกว่าต้องการ เอ่อ ฟังก์ชันนี้เพิ่มเข้าไป ในใจล่ามคิดไงรู้ไหมครับ ฟังก์ชันอะไรวะ ลูกค้าอะไรวะ งานอะไรวะ story มันเป็นไงวะ ฉันอยากรู้ พอถ้าฉันไม่เข้าใจแล้วการการแปลไปก่อน แปลไปเลย เนี่ยเขาพูดอะไรก็แปลไป อย่างเงี้ยครับ จริงๆแล้วล่ามไม่โอเค ล่ามไม่โอเค เพราะว่า สิ่งที่ล่ามกลัวคือหนึ่งคือการสื่อสารผิด การสื่อสารไม่เข้าใจ การเอ่อทำให้การสื่อสารมันผิดเพี้ยนไป เพราะอะไรครับ เพราะมันสื่อสารเพี้ยน ถามว่าใครยกมือรับผิดชอบบ้าง ไม่มีครับ ญี่ปุ่นป้องกันตัว คนไทยป้องกันตัว ทุกคนป้องกันตัวหมดครับ ทุกคนจะเพ่งไปที่ล่าม ไม่วันก่อนฉันไม่พูดอย่างนี้ ฉันบอกอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เนี่ยญี่ปุ่นว่าเฮ้ยหยุดหน่อยซนหยุดหน่อย หยุดตัวว่าโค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 เงี้ย มันจะมันจะกลายเป็นอย่างนี้ครับ แล้วคนที่รู้สึกกดดัน รู้สึก เอ้ยไม่อยากแปล งานแบบที่ตัวเองไม่รู้เรื่องเลย ไม่ได้มีความรู้ไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้อะไร ไม่ได้เรียนมาหรืออะไรพวกเนี้ยล่ามจะรู้สึกแบบเฮ้ยฉันไม่อยากแปลอย่างนั้นเพราะว่าฉันกลัวแปลพลาด พอแปลพลาดแล้วมันเกิดทำให้มีการทำงานเนี่ย เสียทำงานผิดการการทำงานผิดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเสียหายต่อบริษัทพอเสียหายต่อบริษัทเสร็จปุ๊บ บริษัทมักจะ ไม่ใช่บริษัท คือ คนส่วนใหญ่เขาจะชอบหาแพะ เฮ้ย ใครทำอ่ะ ใครเป็นคนทำ ใครเป็นคนทำ อ้าวเรียกมันมาคุยดิ อ้าว ใช่ไหม เฮ้ยทำไมก็ ก็ล่ามบอกแบบเนี้ย อ้าวล่ามบอกแบบนี้ แล้ว แล้ว อย่านะครับ คือ ครับ การแปลไปก่อนงั้นเดี๋ยวมันจะวกกลับเข้ามาแทงหลังล่ามนะครับ คือไม่ควรจะ ไม่ควรจะทำอย่างนั้นนะครับ มัน มัน มันทำให้เสียเวลา อาจจะเกิดความเสียหายกับ องค์กรด้วยนะครับ องค์กร อันนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ สิ่งที่ควรทำครับ ถ้าล่ามที่ เฟชชี่หรือ คนที่เพิ่งไปล่ามมาผ่านมาเจอคลิปนี้ครับ สิ่งที่ควรทำครับ อันดับแรกเขาจะแจ้งอยู่ เขาจะรู้อยู่แล้วครับ แต่ละพวกระดับ manager ครับ เขาจะรู้หรอกว่า ว่าจะต้องมี meeting meeting กับลูกค้า meeting นู่นนี่นี่นี่นั่น เขาจะต้องรู้อยู่แล้วครับ เขาจะแจ้งมาก่อนล่วงหน้า ถ้าใครที่แบบแจ้งกระชั้นชิดก็ ซวยหน่อย ซวยหน่อย แจ้งไปก่อนล่วงหน้าเสร็จปุ๊บ เรารู้แล้ว เฮ้ย เดี๋ยวบ่ายนี้มี meeting เฮ้ย เดี๋ยวเช้านี้มี meeting สิบโมงหรืออะไรเงี้ย วิ่งเข้าไปหา lead meeting ครับ ใครที่เขาเป็น lead meeting ตัวนำในการ meeting เงี้ย วิ่งเข้าไปหาครับ พี่ครับ วันนี้คุยเรื่องอะไรกันครับ เล่าให้ผมฟังหน่อย เออ เราก็เอามือถือไปอัดเสียง เราก็เอากระดาษไปจด สมุดโน้ตไปจด เขาก็จะเล่าของเขาไปเรื่อยๆครับ ถ้าเราไม่เข้าใจให้เราถาม เราไม่จะเข้าใจเนี่ย ให้เราถามทันที เขาจะเล่าเล่าเล่าไป เรียงลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หรือเปล่า หรืออาจจะเป็น หนึ่ง ห้า เจ็ด สาม เก้า อะไรเงี้ย ปุ๊บ ทีนี้ ถ้าเราไม่เข้าใจให้ให้เรารีบถามคนนั้นครับ ให้เรารีบถาม เพราะว่าบางทีเขาอาจจะไม่เรียงลำดับเหตุการณ์ การไม่เรียงลำดับเหตุการณ์เป็นภัยต่อล่ามครับ เพราะว่าถ้าล่ามไม่รู้ลำดับเหตุการณ์ story เหตุการณ์แรกเกิดอะไรขึ้น เหตุการณ์สองเกิดอะไรขึ้น เหตุการณ์สามเกิดอะไรขึ้น แล้วมันเกิดมีผลเป็นยังไงอะไรพวกเนี้ย ถ้าล่ามไม่รู้นะครับ ล่ามจะงงอยู่ในใจ ล่ามจะงงอยู่ในใจ แล้วก็ แปลไปแบบ เออ แปล แปลไปแต่แบบ แล้วมันอะไรกันวะ แล้ว คือมันจะทำให้ล่ามเนี่ย ไม่ ไม่มีความมั่นใจในการแปลครับ พอไม่มีความมั่นใจในการแปลปุ๊บสมาธิในการที่จะ ฟังแล้วแปลเนี่ย มันจะหลุดไป มันจะไปคิดอย่างอื่น โถ อะไรวะ นู่นนี่นี่ พอมันคิดอย่างอื่นปุ๊บ พอความรู้สึกหรือความคิดหรือจิตเนี่ย มันไปคิดอย่างอื่นปุ๊บ หันกลับมาฟัง เอ้า ไอ้ประโยคแว็บเมื่อกี้ ไอ้แว็บเมื่อกี้ครับ ที่เห็นไปคิดอย่างอื่น ไม่ได้ฟังอ่ะ เขาพูดว่าอะไรกันวะ เออ เนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ฉะนั้นนะครับ เวลาเราไป เวลาล่ามอย่างเราครับ เวลาเราไปถามว่า meeting เรื่องอะไร พี่เล่า story ให้ผมหน่อย เล่า story ให้ผมหน่อย step หนึ่งมันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น ยังไง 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 ปุ๊บปุ๊บมาถึงตอนนี้ มันจะ meeting ตอนนี้แล้วอนาคตมันจะเป็นยังไง ยังไง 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 ปุ๊บ ถามเขาให้เคลียร์ครับ ถามเขาให้เคลียร์ ไม่งั้นนะครับ ล่ามอย่างเรานี่เจ็บหนัก เจ็บทั้งกาย เจ็บทั้งใจ เจ็บทั้งหลายอย่างครับ คือมันจะ อืม มันจะแบบเป็นแผลในใจอย่างเงี้ยครับ <laughs> ก็ นั่นแหละครับ ถ้าเราไม่เข้าใจเราให้ให้เรารีบถาม ถ้าเราเข้าใจ story ของมันแล้ว เราจะพอจับต้นชนปลายใน เอ่อ ในระหว่างของการประชุมหรือในระหว่างการแปลออกว่า เฮ้ย เขาพูดอะไร อ๋อ มันอยู่ตรงนี้นะ นี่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 ปุ๊บเนี่ย จะทำให้การแปลของเราอ่ะ โอกาสพลาดน้อยลง น้อยลงนะ น้อยลง ผมไม่บอกว่าไม่มีโอกาสพลาดนะ โอกาสพลาดน้อยลงนะครับ น้อยลงกว่าการไม่บีบให้ล่าม น้อยลงกว่าการไม่บอกอะไรล่ามเลยนะครับ ก็ผมเจอหลายช็อตหลายไฟท์มากเลย แหม ล่าสุดก็ เอ่อ ล่าสุดไปทำฟรีแลนซ์ครับ ไปทำฟรีแลนซ์อยู่ อยู่ อยู่ที่ออฟฟิศหนึ่ง ก็มาถึง อ้าว ลอง ลองแปลหน่อยสิ ไม่เห็นมีใครบอก <coughs> เรียกว่าเป็นการคุยงานอีก อีกอันหนึ่ง ทีนี้อยู่ดี เอาลองนี้ลอง เอาลอง ลองก็แปล แปลก็แปล คือมาถึงพูด ผู้พูดรู้งาน ผู้ฟังรู้งาน แต่ล่ามไม่รู้งาน เขาจะคุยเหมือนเขาคุยเรื่องหลังบ้านกันแล้วแบบ สรุปแล้วไอ้ศัพท์พวกเนี้ย พวกคุณรู้กันอยู่ในหัวอยู่แล้ว ทุกคน image งานอยู่ในหัวได้ อ๋อ ภาพมันเป็นอย่างนี้นะ ภาพมันเป็นอย่างนี้นะ คนพูด image งานได้ อ๋อ ไอ้เสาตัวนี้เป็นอย่างนี้ ไอ้งานอันนี้เป็นอย่างนี้นี่ ทุกคน image ได้ คนฟัง คนฟังรู้งานอยู่แล้ว อ๋อ image ได้ แต่คนแปล แต่คนแปลนะครับ ไม่ image ไม่ได้ครับ มันคืออะไรวะ มันสถานที่แบบไหน มันยังไง พอแปลไป ล่ามจะเริ่มงง เอ้ย งง มันคุยอะไรกันวะ มันคุยแล้วมัน แล้วไอ้นี่ตอบมา ไอ้นู่นตอบมา คือเขารู้กันสองคนครับ ล่ามไม่รู้ ล่ามเป็นแค่ผู้แปลภาษา แล้วมันจะ มันจะงง ล่ามจะเริ่มงง งง เริ่มสับสน เริ่มสับสน สุดท้ายการแปลมันจะติดขัดครับ มันจะติดขัด แล้วล่ามก็ถามว่า เอ้ย แล้วมันเกิดอะไรขึ้น มันยังไง เล่า เล่าให้หน่อย แล้วอันนี้คืออะไร ผมไม่เข้าใจ ผมอยากรู้ ปุ๊บ ถ้าล่ามไม่เข้าใจให้อธิบายล่ามครับผมเคยเจอแบบ ล่ามไม่เข้าใจเนี่ยแปลไปเลยญี่ปุ่นก็บอกเอ้ยそのまま言ってそのまま言ってそのそのまま翻訳してうんそのままですねうんพูดไป わかんないนะそうだろう通訳わからなかったらもう誰もわからないก็คือนะครับ ถ้าล่ามไม่เข้าใจเนี่ยมันก็ไม่มีใครเข้าใจแล้วครับผู้สื่อไม่เข้าใจอ่ะเข้าใจไหม อืมฉะนั้นเนี่ย ล่ามของเราเนี่ยเวลามีแปลอะไรปุ๊บหรือถ้ารู้เรารู้อ่ะพี่พี่ครับ บีบให้ผมหน่อยเล่าให้ผมฟังหน่อยว่า story มันเป็นอะไรต้องใช้อะไรยังไงบ้างต้องทำอะไรบ้าง เขาจะคุยกันหัวข้อแบบไหนเขาจะถามเขาจะถามแนวแนวแบบไหนมันเกิดปัญหาอะไรจดให้หมดครับอัดสงอัดเสียงเต็มที่เลยครับ ไม่งั้นเราจะซวยเราจะซวยซวยแบบ ของแท้ นะครับก็คือ มัน ถ้าที่ออฟฟิศอ่ะมันก็ไม่เท่าไหร่แต่ถ้ามันไปเจอหน้างานกับลูกค้า พอมันไปเจอหน้างานกับลูกค้าแล้ว การแปลตะกุกตะกักหรือแปลไม่ได้เนี่ย ลูกค้ามันก็ไม่โอเคแล้วไงคือแบบเอาคุณมาแล้วมันไม่เคลียร์แล้วทำไมคุณไม่เอาล่ามที่มันรู้เรื่องมาเรา เอาล่ามที่พูดไม่รู้เรื่องมาทำไมล่ามไม่รู้จักไม่รู้จักเนื้องานเนี่ยเออ ก็ นั่งเกาหัวงึกงึกงึกเกาหัวเกาหน้าโผกหน้าเกาหน้าผากเกาหน้าเกาไปครับ งง อืมนะครับ คนที่ทำงานกับล่ามก็ สอนสอนล่ามด้วยครับสอนล่ามเล่าให้ล่ามฟังหน่อยคุยเยอะๆครับคุยกับล่ามเยอะๆให้ล่ามเขามี ข้อมูลในหัวเยอะๆครับเวลาแปลมันจะติดประติดประต่อกันไวมากเชื่อมต่อมันปุ๊บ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 แล้วเดี๋ยวเขาเขาจะไม่พูดเขาจะไม่พูด เอ่อคุณพูดมาแบบไหนเขาจะไม่แปลแบบ direct หรือแปลกันตรงๆแบบนั้นครับเขาจะไป เอ่อจัดการเรียงลำดับ ปุ๊บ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 สังคายนาใหม่ จากภาษาญี่ปุ่นสังคายนาปุ๊บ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 เป็นภาษาไทยสังคายนาใหม่ว่าจะพูดยังไงให้รู้เรื่องหรือจากภาษาไทยเนี่ยสังคายนาใหม่ปุ๊บจะสร้างประโยคยังไงให้เป็นภาษาญี่ปุ่นอย่างเงี้ย นะครับก็จะมี แบบนี้ขึ้นมานะครับฝาก ฝาก เฟชชี่ล่ามฝากผู้ที่ จะไปทางล่ามหรือเพิ่งเริ่มต้นหรือเพิ่งเข้าไปองค์กรใดองค์กรหนึ่งหรืออะไรเงี้ยครับ คุณควรจะรู้เอ่อเนื้อหางานระดับหนึ่งระดับหนึ่งนะครับให้ ให้ลองไปถามดูไม่งั้น มันจะรู้สึกกดดันจนแบบเฮ้ยฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยแล้วแบบ มัน ออกเงี้ย <laughs> คือแบบไม่ไหวละท้อแท้บีบคั้นหัวใจเหลือเกินอะไรเงี้ยครับเยอะ นะครับ แล้วก็ท่านที่ทำงานกับล่ามแล้วรู้ว่าเอ้ยล่ามไม่รู้เรื่อง เล่าให้ล่ามฟังครับเล่าเป็น step หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับอย่าไปเล่าหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าเก้าสามเจ็ดห้าเก้าแปดสิบอะไรอย่าไปเล่าอย่างนั้นครับ เพราะว่าล่ามมี image อยู่ในหัวไม่รู้เรื่องครับมีแต่ technician มีแต่ช่างหรือมีแต่นายเนี่ยพยายาม เออมันรู้เรื่องอยู่มัน จินตนาการได้เงี้ยมันก็จะ ไม่ทำให้ล่ามสับสนพอล่ามเริ่มสับสนแปลไปเฉยๆพอมันสับสนเสร็จปุ๊บสติสติมันก็เริ่มเลือนลางแล้วเฮ้ยยังไงงงเฮ้ยมันจำอะไรไม่ได้แล้วเอ้ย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 อย่างเงี้ย นะครับอืม อันนี้ก็จะเป็นกันเยอะนะครับเป็นกันเยอะอืม ตามประสบการณ์แล้วผมก็พอดีพอมีพอเรามี ประสบการณ์ หรือเรามีความรู้ตรงนั้นน่ะมันจะไม่ยากเราก็จะแปลได้แต่ถ้า เราไม่รู้เลยเลย เราไม่รู้เลยเลยเนี่ย อันตรายครับอันตราย ยิ่งอาจจะเป็นช่วงแรกหรือช่วงทดลองงานหรืออย่างเงี้ยมันจะทำให้ เอ่อเขาคิดว่าเอ้ยเราก็ไม่เก่งนี่หรืออะไรเงี้ยอืมจริงๆมันไม่ใช่ครับถ้า คนที่เขาไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นหรือไม่เคยเรียนนะคุณลองไปเรียนครับมันมีศัพท์เฉพาะของมันอยู่ไม่ใช่ว่า ล่ามเอ้ยคนนี้จบเรียนเอกภาษาญี่ปุ่นมาเป็นล่าม พอพูดเป็นล่ามปุ๊บจะพูดนึกจะพูดอะไรก็พูดอ่ะแปลสิอย่า ใจเย็นครับ ใจเย็น <laughs> ก็ค่อยๆอธิบายกันไปนะครับก็ค่อยๆช่วยล่ามนะครับเพราะว่าล่ามไม่ได้มี ความรู้หรือจบทางสาย engineer หรืออะไรมาโดยตรงก็จริงถึงจบทางสาย engineer แต่ถ้าเขาทำอุตสาหกรรมที่มันไม่ไม่สอดคล้องกับปัจจุบันมาเนี่ยไม่มี ไม่ได้มีประสบการณ์มาแบบเนี้ยอันเนี้ยเรา ต้องเข้าใจเขานิดนึงนะครับต้องเข้าใจเขานิดนึง ว่า มันยาก อืมมันยากนะครับมันยาก อืม ก็ประมาณนี้ครับคือถ้าไม่รู้อะไร เลยจะแปลยังไงก็ เราก็บอกก่อนว่าเราแปลไม่ได้ครับมันไม่รู้เรื่อง ถ้าเขาบอกว่าอ้าวแปลไปก่อน ก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้นะครับก็แปลไปก่อนแปลแปลอย่างเงี้ย เขา ก็พูดตรงๆไปอย่างเงี้ย แล้วก็มันแปลอย่างเงี้ยเขาคุยกันเออเออแล้วก็ตัด ตัดตัดไอ้ความรู้สึกไม่ดีในการแปล อะไรที่ไม่รู้เรื่องอยู่ในหัวครับตัดทิ้งไปเลยครับเสียเวลา อืม อันไหนที่เราไม่ดูไม่รู้เรื่องเราตัดทิ้งไปเลยครับ ไม่งั้นแบบโอ้โหเราจะงงเราเก็บไปคิดแล้วล่ามมันจะเครียดนะครับแล้วล่ามมันจะเครียด ประมาณนี้นะครับโอเคก็ ไม่ ก็ฝาก จบแล้วนะครับ อี พี นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ เอ่อ ถ้ามีอะไรหัวข้ออะไรแนะนำก็แจ้งมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะ หา อ่า เดี๋ยวผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์นู่นนี่นั่น เอ่อเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้ท่านที่กำลังเรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่หรืออยากเป็นล่ามนะครับ ก็ ขอให้ ขอให้ราบรื่นนะครับขอให้ผ่านขอให้ราบรื่นนะครับ ยังไงก็ ฝาก ล่ามไปเรื่อยนะครับเป็น <laughs> ไว้ในช่องหนึ่งเอาไว้ฟังเล่นครับว่าเออเกี่ยวกับ เกี่ยวกับพวก ประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยครับ ลอง ถ้าอยากฟังอะไรเงี้ยก็ลองคุยมาก็ได้ครับพิมพ์มาหรือเม้นต์มาเดี๋ยวผมจะได้เอ่อผมจะได้ลองดูว่าเออผมมีประสบการณ์ตรงนั้นไหมแล้วผมจะได้เอามาพูดนะครับโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ พี่นาโอยาสุมิซาไซ